ตัวที่สาม อ้า สวัสดีค่ะ อยู่กับกุ๊กกูนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers ซีซั่นที่ สี่ นะคะ กับนี่เลยหู เห็นโคนี่ไหมโคนี่เยอะแยะเลยนะคะ นี่คือ Triple Odds for Cute but Strong <laughs> ไอ้ Star Conies in the Gacha นะคะ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงคูณ สาม สำหรับตัว Ranger ที่น่ารักแต่ว่าเก่งนะคะค่ะ Strong ในที่นี้ก็หมายถึงว่าเก่งนะ แล้วก็เขาบอกว่าเหล่าโคนี่ที่เป็น เอ่อ ดาว แปด ดาวเนี่ย เหล่าโคนี่ที่เป็น แปด ดาวเนี่ยอยู่ในกาชาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่สนใจอยากได้นะคะ กาชานี้นะคะจะมีตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบสี่ เมษายนนี้เท่านั้น เพียงแค่ สอง วันเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่า เอ่อ มันก็เป็นกาชาปกติแหละ แต่ว่า สี่ตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบคูณสามนั่นเอง ทันแทน ซึ่งเราเนี่ยเป็นสาวกโคนี่นะคะ ก็ อยากจะกด <laughs> นี่ไงเห็นไหม Triple Gacha On นะคะ ก็เฉพาะน้องโคนี่ แปด ดาว Ultra หรือเปล่า นางก็ไม่ได้บอกว่าเป็น Ultra นะ แต่บอกว่า แปด ดาวเนี่ย มีโอกาสที่จะได้มากขึ้นคูณ สาม นั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะได้หรือไม่ได้ ก็ขึ้นอยู่กับดวง เออ หลายคนก็บอกว่ามีสูตรนู่นนี่นั่นมากมายนะคะ ซึ่งพี่กูก็คิดว่าอะไรมันก็ขึ้นอยู่กับดวงเท่านั้นแหละน้อง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมากดตัวนี้กันนะคะ Ultra Rare เจ็ดถึงแปด ดาวนะคะ แล้วก็นี่เลยอยู่ในช่วง Triple Gacha Odd นะคะ เป็นโคนี่ Time นั่นเองเนี่ย มันคือโคนี่ Time นะฮะ สาวกโคนี่อย่างเราเนี่ย ต้องไม่พลาดแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะกดเลย สามร้อยเพชรลุย เฮ้ ขอแบบต้อนรับสงกรานต์แบบว่าดีๆได้ไหมคะ ขอโคนี่ ไหนบอกว่าโคนี่คูณสามไง จะแซลลี่เพื่อ ตัวแรกไปแล้วได้เป็น Red Raptor Sally นี่มันตัวกากสุดของแซลลี่เลยใช่ปะ เอามาเพื่อ ลุยต่อฮะ โคนี่ โคนี่ต้องมา นี่ตอนนี้ถ้าฉายหน้าเนี่ยจะเห็นว่าเบะปากมองบนอยู่เนี่ย <laughs> ตัวที่สาม อ้า ไม่ได้แบบ บอกว่ามีโอกาสได้เจ็ดดาวถึงแปดดาวก็ได้แต่เจ็ดดาวจริงๆอะ ลุยต่ออือ เฮ้ย คือแบบอยากจะได้แชมเปญอยากจะได้แบบ mermaid อะไรเงี้ย ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วป่ะ ต่อไปฮะ สาวกโคนี่เราเป็นสาวกโคนี่นะต้องให้เราบ้างเสะเออ เอ่อ New Year โคนี่นะฮะ นี่เพิ่งได้แปดดาวมาตัวเองนะยังไม่มีแปดดาว ultra เลยนะ ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย อ้า <laughs> ได้มูน เฮ้ยได้มูนแล้ว ผมนี่มีความงงมากเลย คือที่จะกดนี่เพราะอยากได้โคนี่ แต่มูนก็มา <laughs> มูนมามาทำไม <laughs> แต่แต่ก็แต่ก็เป็นเป็นตัวเป็นตัวอยากได้เออก็ก็ดีก็ดี <laughs> ก็ดีก็ดีค่ะก็ดีโห ไม่มี ไม่มีกบแดงจะอัพแล้วเนี่ย โอเคได้มูนก็ดีก็ดีแต่ได้โคนี่อ่ะตอนเนี้ยเอาโคนี่มา ขอโคนี่ก็ได้โคนี่แต่เป็นโคนี่แบบ เจ็ดดาว ผมนี่ได้เจ็ดดาวมารัวๆหมดแล้วนะคะหกบวกหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปดู ว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะมี Goddess โคนี่นะคะ ได้โคนี่มาสามตัว นะคะมี New Year โคนี่แล้วก็มีโคนี่ขี่เป็ด นะมีแซลลี่มี มีอลิสเพื่อแล้วก็มีฮันนี่นะคะแล้วก็ตัวที่ไม่คาดคิด ก็โผล่มาคือ Novice Night Moon นะคะหรือว่าตัวมูนที่เขาแบบว่ากันว่ามันถึกบึกบึนมากๆเลย นะได้มาแล้วเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวคงมีรีวิวในเร็วๆนี้นะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยจุดประสงค์หลักของเราอยากได้โคนี่นะคะแต่ว่าไม่ได้แปดดาวอัลตร้าสักตัวเดียวนะ <laughs> ฮือไลฟ้า ผมนี่เซ็งเลย เดี๋ยวลองดูซิว่าโคนี่เราเราพอมีบ้างอะนะโคนี่อะ เออีตัว Goddess โคนี่เนี่ยน่าจะแบบครบแล้วป่ะ <laughs> เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่มีสี่ตัวนี่ขาดอีกตัวเดียวจะจะเป็นตัวนี้ได้แล้วอะคือแบบมีเยอะมากอะเนี่ยดูดิ <laughs> มีเยอะอะไรทำไมเยอะแยะ นะฮะ แล้วก็เมื่อกี้ได้ New Year โคนี่มาใช่ปะ ไหนดูซิอยู่ไหนเนี่ย New Year โคนี่ นี่ไง Level up ซะเลย ไหนๆก็ไหนๆ เอาคนละตัวไม่ใช่ New Year โคนี่ นี่ไง ตึ๊บ อีกตัวเราได้อะไรนะ โคนี่ขี่เป็ดใช่ปะ เออก็เปิด เปิดเลย เปิดเลย นี่ไง เออ ก็ได้ ก็ได้เกือบครบแล้วเหมือนกันนะ <laughs> ได้เกือบครบแล้วเหมือนกัน โคนี่ขี่เป็ดก็ ขาดอีกตัวเดียวก็อัพ อัพเป็น อัพเป็นแปดดาวได้ นะคะ ซึ่ง อ่ะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็เราได้โคนี่ ก็ไม่ได้ตามที่หวังเท่าไหร่ เพราะว่า <laughs> อยากจะได้แปดดาวอัลตร้าไม่ได้อยากได้มาอัพเองแบบแน่นะคะ แต่ว่ามีตัวที่ เกินคาดมาแล้ว <laughs> ก็คือเป็น Novice Night Moon ได้ตัวนี้มาซะงั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ ก็ถือว่าเป็นการเปิด ก็ไม่ได้โอเคมากเท่าไหร่ แต่ก็ ก็ถือว่าโอเคอ่ะเนาะ เออ <laughs> ก็ถือว่าคุ้มอยู่สำหรับ สามร้อย รูบี้นะคะ ก็สำหรับใครที่อยากจะได้ อ่า เซตนี้นะคะ ตัวโคนี่ ทั้งสี่ตัวนี้นะคะ ก็มีโคนี่แบบเป็นสาวกโคนี่อ่ะ ใครเป็นสาวกโคนี่อยากได้โคนี่เก็บไว้ในครอบครองก็ช่วงนี้ค่ะเป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งที่จะสามารถได้โคนี่ได้ง่ายๆนะคะ คือการกดกาชา แล้วก็ตอนนี้คูณสามอยู่นะคะ ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ เมษายนนี้เท่านั้น ก็ฉลองสงกรานต์กันไป ส่วนใครที่ ไปเล่นน้ำที่ไหนเนี่ยมาพิมพ์บอกกันด้านล่างหน่อยนะ เดี๋ยวพี่อุกุคงมีคลิปให้ได้ดูแน่นอนสำหรับการเล่นน้ำสงกรานต์ในปีนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวมารอดูกันว่าเราจะไปเล่นที่ไหนและจะสนุกแค่ไหนนะ วันนี้อุกุ ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์กันนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่เคยกดติดตามกันนะคะ พี่กูฝากกดติดตามด้วย เพื่อที่จะได้เห็นคลิปเป็นคนแรกๆนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ วันนี้พี่กูลาไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเกม LINE Rangers ไปแล้ว บ๊ายบาย